สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวขึ้นฟีดของ Sohu Entertainment กันหน่อยค่ะ บอกแล้วเสี่ยวจ้านมีแทบจะทุกวันเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีค่ะ ขึ้นฟีดมานะคะ จั่วหัวว่างานกาล่าของเสี่ยวจ้านในเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า จุดประกายความคึกคักด้วยเสียงดนตรี คณะนักร้องประสานเสียงพันคนกลบเสียงร้อง โชว์การแสดงสุดอลังการของเหล่าดาราดังค่ะ มาดูเนื้อข่าวกันนะคะ เขาบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นั้น มีงานกาล่านะคะ ภาพยนตร์และก็ดนตรีค่ะ Bay Area Rising Moon นะคะ ณ ศูนย์กีฬาอ่าวสนเจิ้น เต็มไปด้วยการปรากฏตัวของซุปเปอร์สตาร์ระดับท็อปนะคะ เมื่อเสี่ยวจ้านนั้นสวมชุดสูทสีดำสุดเฉียบ ขึ้นสู่เวทีกลางค่ะ ผู้ชมนับหมื่น ต่างก็ส่งเสียงเชียร์กระหึ่มกึกก้องเลย เสียงเชียร์นะคะ เสียงชัตเตอร์ดังกึกก้องผสานเข้ากับเสียงดนตรีที่ก็ดังกึกก้องค่ะ แม้กระทั่งเสียงเปิดเพลงนะคะ Pass Gone with the Wind ค่ะ ของเสี่ยวจ้านค่ะ ฉาก interactive อันน่าทึ่งนี้ก็จุดประกายการค้นหาบนโซเชียลมีเดียอย่างร้อนแรงนะคะ รวมถึงแฮชแท็กต่างๆนะคะ มี สาม แฮชแท็กด้วยกันค่ะ ที่ขึ้นเป็นแบบมียอดวิว หนึ่งจุดสอง พันล้านครั้งทะลุขึ้นไปนะคะในฐานะแขกรับเชิญนะคะ ปิดงานกาล่าดินเนอร์ค่ะ การปรากฏตัวของเสี่ยวจ้าน ก็เป็นที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ ก็สำหรับละครนะคะ เรื่องล่าสุดของเขาที่จบไปนะคะ ตำนานจังไห่ค่ะ ฉายรอบปฐมทัศน์ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศนะคะ ด้วยคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี เก้าจุดห้า แล้วก็ Disney ได้ลิขสิทธิ์ทั่วโลกค่ะ โอ้โห แล้วก็ยังได้อีนั่นอีกนะคะ อัลบั้ม V ของเขายังคว้า สาม รางวัล จากงาน ดับเบิลยู เอ็ม เอ Weibo Music Award ด้วยค่ะ ด้วยยอดขาย Pre-sale มากกว่า ห้าสิบ ล้านหยวน สำหรับแผ่นเสียงไวนิลนะคะ ภายในเวลาเพียง สี่ นาทีนะคะ โอ้ แต่แล้วเสี่ยวจ้าน โอ้ ทะลุมากเลยนะคะ ปังมาก <laughs> เมื่อพิธีกรประกาศนะคะ ว่าขอต้อนรับเสี่ยวจ้านด้วยความกระตือรือร้นอย่างที่สุดค่ะ อัฒจันทร์ก็สว่างไสวขึ้นทันที แล้วก็ทะเลแห่งป้ายไฟแดงนะคะ ที่แฟนๆจัดเตรียมเอาไว้นะคะ รวมถึงแฟนๆชาวต่างชาติด้วย ก็มาช่วยถือป้ายภาษาจีนนะคะ เดินฝ่าฝูงชนกันมาขณะที่เหล่าคนดังแถวหน้าก็ยกอุปกรณ์บันทึกช่วงเวลาแห่งความประทับใจค่ะ น่าจะหมายถึงมือถือนะเพื่อนๆ ยกอุปกรณ์บันทึกเนี่ยอดีตปล่อยไปกับสายลม ปล่อยทุกสิ่งไปกับสายลมนะคะ มันเป็นเนื้อเพลงค่ะ เสียงอันอ่อนโยนของเสี่ยวจ้านก็ดังขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผู้ชมหลายหมื่นคน ร้องได้เพื่อนๆร้องตามกันอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ลื่นไหลราวกับสายน้ำค่ะ ในตอนแรกนั้นฮัมเพลงด้วยความรู้สึกเห็นด้วยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนจะค่อยๆดังขึ้นเป็นเสียงประสานค่ะ ภาพวิดีโอสดก็แสดงให้เห็นเสี่ยวจ้านยกมือขึ้นนะคะ สามครั้งเพื่อส่งสัญญาณให้ผู้ชมลดเสียงลงหน่อยค่ะ แต่ทุกครั้งที่เขาอ้าปากปุ๊บ เสียงประสานก็ดังขึ้นอย่างกระตือรือร้นยิ่งขึ้นนะคะ ความรู้สึกประมาณว่าหวานซึ้งจนควบคุมไม่ได้ นี่ยังคงดำเนินต่อไปจนจบเพลงค่ะ เมื่อเซียวจ้านจบด้วยเสียงสูงที่ดังก้องแล้วผู้ชมก็กรี๊ดนะคะ กรีดร้องกันออกมา ก็ทำให้ผู้กำกับต้องลดระดับเสียงไมโครโฟนลงชั่วคราวอีกด้วยค่ะเสียงประสานที่สนุกสนานนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เสี่ยวจ้านได้ผ่านเหตุการณ์ สองสองเจ็ด มานะคะ สองสองเจ็ด Incident นั่นเอง แล้วก็ฝึกฝนทักษะการแสดงด้วยการทัวร์คอนเสิร์ต เจ็ดสิบสอง รอบนะคะ โอ้โห แล้วก็สร้างชื่อเสียงอีกครั้งด้วยผลงานนะคะ อย่าง Sunshine with Me ก่อนงานกาล่าดินเนอร์เขาก็ได้เขียนจดหมายนะคะ ที่เขียนด้วยลายมือเพื่อกระตุ้นให้แฟนๆนะคะ มีอารยธรรมค่ะ แฟนๆในงานไม่เพียงแต่จัดทีมจัดระเบียบเรียบร้อยจัดตั้งกันขึ้นมาเองเท่านั้น แต่ยังหรี่ไฟโทรศัพท์ของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ระหว่างการขับร้องประสานเสียงเพื่อไม่ให้รบกวนการแสดงบนเวทีค่ะ ปฏิสัมพันธ์โดยปริยายนี้ก็ทำให้คนในวงการบันเทิงต่างก็ประหลาดใจนะคะ เสี่ยวจ้านสามารถสร้างสมดุลทางศิลปะ ระหว่างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างดาราแล้วก็แฟนๆของเขาได้อย่างดีทีเดียวค่ะหลังงานกาล่าดินเนอร์นะคะ ชาวเน็ตก็ได้ตัดต่อวิดีโอสดเป็นซิมโฟนีเสียงร้อง หนึ่งหมื่น คน พร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่านี่คือมหากาพย์โรแมนติกสำหรับคนรุ่น Gen Z ค่ะ ซึ่งก็ติดอันดับการค้นหายอดนิยมนะคะ คณะกรรมการจัดงานค่ะ Greater Bay Area นะคะ ก็เปิดเผยว่าการแสดงของเสี่ยวจ้านมียอดผู้ชมงานกาล่าดินเนอร์สูงสุดเลย โดยมียอดผู้ชมพร้อมกันมากกว่า แปด ล้านคนบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสดในต่างประเทศด้วยนะคะ แฟนๆต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอทัวร์คอนเสิร์ตระดับโลกของเสี่ยวจ้านในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่านี่นะ ห้า ปีก่อนพวกเรากรี๊ดเพื่อเขา ห้า ปีต่อมาพวกเราก็ร้องเพลงเพื่อเขานะคะ ร้องไปพร้อมๆกัน นี่อาจจะถือว่าเป็นความโรแมนติกขั้นสุดของแฟนๆค่ะ แฟนคลับชาวต่างชาติอีกคนโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่าผมสัมผัสได้ถึงความอลังการแม้กระทั่งผ่านหน้าจอ เสี่ยวจ้านได้แสดงให้โลกเห็นถึงพลังนะคะของเหล่าดาราดังของจีนค่ะ โอ้โห เขียนข่าวได้อลังการนะ แอดวานขนลุกเลยเนี่ย อ่ะ ต่อมายังไม่จบเนื้อข่าวบอกว่าในการแสดงอันตรการตานี้นะคะ ก็มีเสียงดนตรีกบเสียงร้อง เราได้เห็นนะคะ ไม่เพียงแต่เสน่ห์ของดาราดังเท่านั้น แต่ยังได้เห็นปฏิกิริยาของเหล่าดาราดังในยุคนั้นที่มี แฟนๆนะคะ ที่มีต่อไอดอลที่โดดเด่น เมื่อเสี่ยวจ้านยิ้มและโค้งคำนับท่ามกลางเสียงนะคะ กรีดร้องเหมือนกับเสียงคำรามเลย ช่วงเวลานั้นดูเหมือนจะบ่งบอกว่าดาราดังที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องจงใจสร้างกระแสเพราะความจริงใจและความแข็งแกร่งคือเอฟเฟกต์บนเวทีที่ซาบซึ้งใจที่สุดเสมอ บทเพลงประสานเสียงแสนโรแมนติกจากผู้ชมนับหมื่นคนนี้ก็จะกลายเป็นฉากคลาสสิกในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงจีนค่ะ ตราตรึงด้วยล่องรอยแห่งยุคสมัยแล้วก็ย้อนรำลึกความทรงจำอันยาวนานของค่ำคืนอันเปี่ยมไปด้วยเสียงร้องและแสงดาวนะคะ เอาละค่ะ โอ้โห เขียนข่าวได้เลิศสแมนแตนนะคะ มีหน้าล่ะขึ้นฟีดเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับเสี่ยวจ้านด้วยนะคะ ก็แฟนๆเองก็อยู่ในระเบียบวินัยเป็นอย่างดี แล้วก็ร้องเพลงนะคะ ที่เสี่ยวจ้านร้องได้อย่างเก่งกาจมากเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ดีๆเนาะ เสี่ยวจ้านเองก็คงจะซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ มีแฟนคลับที่รักเขามากขนาดนี้ แล้วก็มีจำนวนมากจริงๆค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ วันลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ